ข้อดีของ มูห์ยิดดินเนี่ยนะครับ ซึ่งเขา ขึ้นจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปซึ่งจะได้รับ การสาบานตนเนี่ย เขามีข้อดีคือเขาอยู่ทั้งรัฐบาลของมหาเธร์ แล้วก็เขาอยู่ในรัฐบาลของนาจิบราซักเขาเป็นคนกลางที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเจรจากันได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะหลายประเด็นโดยเฉพาะเหตุการณ์ในมาเลเซียที่พลิกไปหลายตลบนะอันว่าอิบราฮิมก็พลาดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีภรรยาก็พลาด นะครับ ก็พระมหากษัตริย์ นะพระราชาธิบดีในมาเลเซียก็วางกลยุทธ์ทางการเมืองที่เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวน่าสนใจฮะวันนี้เดี๋ยวจะนำมาวิเคราะห์และก็สังเคราะห์ให้ทราบ มาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับเกาหลีใต้พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน ยอดรวมทั้งประเทศพุ่งเป็น สองพันเก้าร้อย สามสิบเอ็ด ราย สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าเจ้าที่เกาหลีใต้ยืนยันพบผู้ติดเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยหรือโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน <coughs> ถือว่าเป็น มากที่สุดในประวัติการณ์ทำให้มีผู้ป่วยทั้งประเทศนะครับ พุ่งอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด รายและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สาม คน ผู้ติดเชื้อใหม่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงอยู่ในเมืองแทกูนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาด ซึ่งรวมถึงยองซังเหนือที่อยู่ติดกันนะครับศูนย์ควบคุมการป้องกันโรคระบาดของเกาหลีใต้รายงานว่าผู้ติดเชื้อทั่วประเทศเพิ่มขึ้นเป็น สิบหก รายแล้วหลังจากมีผู้ป่วยหญิงอีก สาม รายเสียชีวิตในเมืองแทกู โดยก่อนหน้านั้นนะครับหญิงชราวัย เก้าสิบ ปีเศษนะฮะก็ป่วยด้วยนะครับ ทางนี้ จำนวนผู้ติดเชื้อเกาหลีใต้ส่อแววเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่รัฐบาลทำการตรวจคัดกรองกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คน ขออภัยฮะ สองแสนหนึ่งพัน คนนะครับของโบสถ์คริสตจักรชินซอนจีนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดไวรัส แหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศ แทกูซึ่งเป็นเมืองหลวงอันดับ สี่ ของเกาหลีใต้นะครับบอกว่ามีประชากรราว สองจุดห้า ล้านคน อยู่ในสภาพที่เกือบจะเป็นเมืองร้างนะครับมานานหลายวันโดยมีเพียงร้านค้าบางร้านเท่านั้นที่ยังเปิดดำเนินการ ต่อไปแล้วก็มีคนไปต่อคิวเพื่อซื้อหน้ากากอนามัย ทางเกาหลีใต้ประกาศเตือนพลเมืองให้ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงหากมีไข้หรือป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจก็ขอให้กักตัวตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับอย่างไรก็ดีเจ้าที่ของโสมขาวยังคงปฏิเสธ การปิดเมืองแทกูอย่างที่จีนใช้กับเมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นจุดแรกที่ไวรัสเริ่มแพร่ระบาดเมื่อหลายปีที่แล้ว นายกรัฐมนตรีซุงเคชุยนะครับแห่งเกาหลีใต้ ซึ่งเดินทางไปคุมปฏิบัติการยับยั้งไวรัสที่เมืองแทกูด้วยตนเองประกาศเตือนชาวเมืองขอให้หลีกเลี่ยงการชุมนุมนอกสถานที่หรือรวมตัวประกอบพิธีทางศาสนาในอาคารนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเลื่อนซัมมิตทรัมป์ผู้นำอาเซียนในเดือนมีนาคมนะฮะเพราะ ไวรัสโคโรนา สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่ารัฐบาลของสหรัฐอเมริกาประกาศเลื่อนการประชุมซัมมิตนะครับผู้นำอาเซียนซึ่งกำหนดจัดขึ้นนครลาสเวกัสในเดือนมีนาคมออกไป เนื่องจากกังวลสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า นะครับก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เชื้อเชิญฮะสมาคมนานาชาติ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้าร่วมประชุมซัมมิตที่นครลาสเวกัสในวันที่ สิบสี่ มีนาคม เพื่อชดเชยที่เบี้ยวนัดไม่มาประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน สามสิบห้า ประเทศนะครับขอไปฮะครั้งที่ สามสิบห้า รวมถึงการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนตะวันตก East Asia Summit ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อปีที่แล้ว โดยตอนนั้นสหรัฐอเมริกายังส่งโรเบิร์ตไบรโอไบรอันนะครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติมาประชุมแทน ซึ่งเป็นเจ้าที่ระดับต่ำสุดเท่าที่อเมริกันเคยส่งการประชุม East Asia Summit เจ้าที่คนเดิมยืนยันว่านะครับสหรัฐให้ความสำคัญกับกลุ่มประเทศในภูมิภาคนี้และจะรอคอยในการจัดประชุมซัมมิตร่วมกันในอนาคต ประกาศดังกล่าวมีขึ้นหลังจากเจ้าที่สาธารณสุขของรัฐแคนาดาแคลิฟอร์เนียนะครับออกมายืนยันว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายที่สองของสหรัฐอเมริกาไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศและไม่ได้ติดต่อกับผู้ที่ใกล้ชิดที่มีอาการป่วยทรัมป์ก็อ้างว่ามีความเสี่ยงต่ำที่โควิด สิบเก้า จะระบาดในสหรัฐอเมริกาแม้จำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกจะสูง ขึ้นเรื่อยๆก็ตาม องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับระบุว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ๆใน ต่างประเทศพุ่งสูงขึ้นกว่าในประเทศจีนซึ่งเป็นจุดที่ไวรัสเริ่มปรากฏขึ้นในครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคม นะครับโควิด สิบเก้า ฆ่าชีวิตประชากรจีนไปแล้วจำนวน สองพันเจ็ดร้อย คนผู้ป่วยอีก เจ็ดหมื่นแปดพัน คน ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อนอกจีนขณะนี้อยู่ราว สามพันหกร้อย คนนะครับในระหว่าง ยี่สิบ ประเทศนะครับในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้ว ห้าสิบ คน ซึ่งทำให้ผู้เชี่ยวชาญหวั่นเกรงว่าไวรัสอาจจะเข้าสู่ภาวะ ระบาดใหญ่นะครับจริงๆถ้ามอง จู่ๆสหรัฐอเมริกาเลื่อนอย่างกระทันหันตอนแรกว่าจะเกิดขึ้นนะฮะในช่วงเดือนมีนาคมจู่ๆก็เลื่อน นะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมมันเลื่อนเลื่อนเพราะโควิดหรือเปล่า <coughs> นะจริงๆแล้วที่ผ่านมาทรัมป์ก็ประกาศว่าเอาอยู่เอาอยู่โรคโควิดมีคนตายไปสองคนในสหรัฐอเมริกา นะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนจริงๆจริงๆแล้วผมว่าสหรัฐกำลังจะทำอะไรบางอย่างนะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ในตะวันออกกลาง และก็เหตุการณ์ในเอเชียซึ่งยังไม่มีความจำเป็นจะต้องมีการเรียกประชุม การประชุมอาเซียนอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวะทางการเมืองมันยังไม่ได้ ถ้าทรัมป์ประชุมมันจะต้องเกิดความสามัคคีนะครับเกมตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองยังไม่น่าประชุมและตอนแรกผมเห็นว่าจะมีการประชุมดูดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้ก็สุดท้ายก็เลื่อนอย่างกระทันหันนะครับเพราะว่ามันกำลังมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในสหรัฐอเมริกานะครับหลักที่ทรัมป์กำลังเดิมอยู่ตอนนี้นะครับเรียกว่าหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรม American First ตอนนี้เขาต้องยึดประโยชน์ของอเมริกันเป็นสำคัญจะเรียกใครมาปองดองมาจอยตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาต้องนู่นนะฮะปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนู่นแหละ ในขณะที่ไบเดนชนะการเลือกตั้งรอบแรกที่รัฐเซาท์แคโรไลนานะครับ เซน ดอส ประกาศยอมรับการปราชัย นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าในการเลือกตั้งรอบ primary นะครับรัฐเซาท์แคโรไลนานะครับ อดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโจไบเดนถูกสื่อสหรัฐนะครับ หลายสำนักประกาศว่าเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งด้วยคูหาการเลือกตั้งที่นับไปแล้วจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พบว่าไบเดนได้ไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน เบอร์นี่สวเบอร์นี่นะครับ เซนเดอร์สมาอันดับที่สองที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทอมสเตเยอร์นะครับ เศรษฐีอเมริกันนะฮะมาเป็นอันดับสามที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ รอยเตอร์รายงานว่าชัยชนะครั้งนี้ในเซาท์แคโรไลนาซึ่งมี ชาวอเมริกันสีผิว สนับสนุนจุดสนับสนุนเดิมของอธิบดี บารักโอบามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากกลายเป็น โมเมนตัมส่งผลทำให้ รองอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ และทำให้เขาจับตาศึกเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนับว่าเป็น Super Tuesday นะครับที่มีการเลือกตั้งถึง สิบสี่ รัฐโดยมีรัฐสำคัญได้แก่รัฐแคลิฟอร์เนียรัฐเท็กซัสแล้วก็ผู้ท้าชิง สำหรับการกวาดเสียงคณะตัวแทนได้ถึงหนึ่งในสามของทั้งหมดทีเดียวนะครับกูหาเลือกตั้งนับไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ พบว่าไบเดนได้ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสว เบอร์นี่นะครับเซนเดอร์มาอันดับสองอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทอมสเตเยอร์ นะครับเศรษฐีสหรัฐอเมริกามาเป็นอันดับสามอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ รอยเตอร์ชี้ว่าไบเดนถูกนะครับคาดการณ์ว่าจะสามารถชนะเป็นผู้คณะเลือกตั้ง สิบห้า คนจากทั้งหมด ห้าสิบสี่ ในรัฐ เซาท์แคโรไลนา ซึ่งมาจนถึงเวลานี้พบว่าเซนเดอร์ชนะคณะผู้แทนไปแล้วจำนวน ห้าสิบสี่ บีชนะครับแล้วก็ ยี่สิบหก และไบเดน สิบห้า นะตามลำดับนะ ซี เอ็น เอ็น ก็รายงานว่าล่าสุดอย่างไรก็ตามก็มีการนับคะแนน เพิ่มขึ้นไบเดน เป็นตัวแทนของเซนเดอร์ได้แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโดยไบเดน แต่เดิมคาดว่าจะได้สามสิบสี่นะมาอยู่ที่สี่สิบเอ็ดส่วนเซนเดอร์ได้ไปห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ บุชดิช นะครับยี่สิบหกสว เอลิซาเบธนะครับได้ที่แปดแล้วก็เอมี่ ได้ที่เจ็ดตามลำดับ สื่อของสหรัฐรายงานว่าผู้ลงชิงต้องได้รับจำนวนคะแนนผู้แทนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จึงจะถูกเสนอชื่อเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครต ตอนนี้เดโมแครตกำลังหาตัวนะครับว่าใครจะเข้าไปแข่งขันกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ สหรัฐอเมริกากับตาลิบันนะครับได้มีการลงนามสันติภาพนะครับ มุ่งยุติสงครามในอัฟกานิสถาน สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าสหรัฐอเมริกามีการลงนามข้อตกลงกับกลุ่มตาลิบันนะครับและวางกรอบสำหรับการถอนทหารทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถานภายใน สิบสี่ เดือน ในขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังหาทางออกทางสงครามที่ยาวนานที่สุดของประเทศ ข้อตกลงดังกล่าวคาดว่าจะนำไปสู่การเจรจาระหว่างกลุ่มตาลิบันกับรัฐบาลคาบูที่หากสำเร็จก็อาจจะนำไปสู่จุดจบสงครามที่ยาวนานกว่า สิบแปด ปี <coughs> ผู้แทนการเจรจากลุ่มตาลิบัน นะครับ มุลเลาะ บาลาดาลงนามข้อตกลงฉบับนี้เคียงข้างกับเจ้าที่การเจรจาของวอชิงตันวอชิงตันนะครับที่ห้องประชุมโรงแรมหรูแห่งหนึ่งในเมืองหลวงของกาตาร์ ทั้งคู่จับมือกันในขณะที่คนในห้องตะโกนว่าอัลเลาะห์อักบาร์ พระเจ้าเป็นผู้ ยิ่งใหญ่ที่สุด รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาไมค์ปอมเปโอนะครับมองดูขณะที่ทั้งสองจดปากกา ลงนามข้อตกลงนะครับ สำหรับกลุ่มตาลิบันนะครับเข้าสู่อำนาจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ตีความตามกฎหมาย ชาริอะห์นะครับอย่างเคร่งครัดห้ามไม่ให้ผู้หญิงทำงานแล้วก็ปิดโรงเรียนของเด็กผู้หญิงและห้ามไม่ให้มีดนตรีและความบันเทิงอื่นๆนะครับนับตั้งแต่ รุกราน การลุกรานที่นำโดยสหรัฐอเมริกาทำให้พวกเขาสูญเสียนะครับ ภายหลังการโจมตีวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันหนึ่ง นะครับ สองพันเอ็ด เนี่ยอเมริกันใช้งบประมาณไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐกับการสู้รบแล้วก็การบูรณะประเทศนี้ใหม่ นะครับทหารสหรัฐอเมริกาฆ่าเสียชีวิตนะครับไปแล้วจำนวน สองพันสี่ร้อย คน นะครับ รวมกับชาวทหารของอัฟกานิสถานที่แล้วก็นักรบตาลิบันและพลเรือนอื่นๆไม่รู้กี่หมื่นคนนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้สหรัฐกำลังทำอะไรสหรัฐกำลังตัดงบประมาณ นะครับแล้วก็เอาทหารกลับกลับบ้าน หลักที่ทรัมป์ทำอยู่ตอนนี้คือหลักชาตินิยม หรือ American First หรืออเมริกันต้องอเมริกันต้องมาก่อนทรัมป์วางนโยบายบอกว่าจะต้องนำทหารกลับประเทศให้มากขึ้นและการให้มีการจับมือนะครับกับระหว่างสหรัฐกับกลุ่มตาลิบันครั้งนี้ก็คงจะเป็นเกมต่อไปที่จะต้องเดินเข้าสู่นะครับ สงครามที่สหรัฐเพิ่งกำลังพ่ายแพ้นะครับในซีเรีย ไปดูในซีเรียเกิดอะไรขึ้นแอร์โดอันขอปูตินเปิดทางให้ตุรกีบุกกำราบนะครับ ทัพของซีเรีย สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า ประธานาธิบดี เลเซปไตยิปแอร์โดอันของตุรกีนะครับก็ได้ขอร้องให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับหลีกทางให้ ซีเรียและปล่อยให้ตุรกีจัดการกับกองทัพรัฐบาลซีเรียโดยลำพัง และหลังจากตุรกีเสียชีวิตไป ทหารตุรกีเสียชีวิตไปสามสิบสี่รายนะครับในสัปดาห์นี้ กองกำลังรัฐบาลที่มีการกำลัง จาก อากาศของรัสเซียจะคอยสนับสนุนและโจมตีครั้งใหญ่ เพื่อยึดจังหวัดอิลิปทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาณาเขตสุดท้ายของฝ่ายกบฏที่ตุรกีสนับสนุนนะครับ เครื่องบินขับไล่ของซีเรียนะครับแล้วก็รัสเซียยังคงทำการโจมตีทางอากาศในเมือง ซารานะครับ ซึ่งเป็นของเมืองเก็บของซีลิปนะครับ กลุ่ม สังเกตการด้านสิทธิมนุษยชนในซีเรียก็รายงานว่ายุทธศาสตร์นี้ยังอยู่บนเส้นทางระหว่างประเทศและก็กับสมรภูมิรบในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา การโจมตีตุรกีด้วยโดรนแล้วก็ขีปนาวุธนะครับ ต่อศูนย์บัญชาการกลุ่ม ฮิชบเราะห์นะครับใกล้ซารานะครับ เก็บ ส่งผลทำให้สมาชิกของกลุ่มเสียชีวิตไปเก้ารายได้รับบาดเจ็บไปสามสิบจากการโจมตีที่รุนแรงที่สุดต่อกลุ่มฮิชบล็อกในซีเรียอ้างจากแกนนำคนหนึ่งกลุ่มนี้ที่สนับสนุนรัฐบาลซีเรีย นะครับแอร์โดอันก็ได้พูดในนครอิสตันบูลว่า ปูตินเขาได้คุยกับปูตินในให้หลีกทาง เสียแล้วก็ปล่อยให้นะตุรกีทำสิ่งที่จำเป็นกับรัฐบาลของซีเรียเขากล่าวว่าตุรกีไม่มีความตั้งใจที่จะออกจากซีเรียในตอนนี้ นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นรัสเซียและก็ตุรกีก็จัดการพูดคุยมาแล้วสามครั้งสองครั้งแรกนะครับไม่ได้นำไปสู่การสงบศึกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียระบุว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องพูดคุยกันลดความตึงเครียดในอิดลิบนะครับขณะที่ดำเนินการปฏิบัติการทางทหารก็ยังคงมีต่อไป นะครับนั่นหมายความว่าซีเรียกำลังเกิดปรากฏการณ์สำคัญ สองสาม เหตุการณ์เนี่ยนะครับตุรกีเนี่ยก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ของซีเรีย ซีเรียก็ใช้ทหารร่วมกับรัสเซียทำการต่อต้านให้ออกจากพื้นที่ <coughs> นะครับซึ่งเป็น กลุ่มกบฏถูกกล่าวหาว่าเป็นกลุ่มกบฏนะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เจรจากับกลุ่มตาลิบันหนึ่งถอยทหารของตัวเองออกมาแล้วก็ปล่อยให้มุสลิมรบกับมุสลิม นะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากนะสำหรับมาเลเซียนะครับกษัตริย์มาเลเซียทรงแต่งตั้ง มูห์ยิดดินนะครับ ยัสซินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับก็พลิกความคาดหมายกันเลยนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า มูห์ยิดดินนะครับ ยิดซินกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของมาเลเซียสมเด็จพระราชาธิบดีทรงประกาศนะครับและตรัสว่าน่าจะรับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกสภานิติบัญญัติมากที่สุดในรัฐสภา การแต่งตั้งเกิดขึ้นหลังจากการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างกระทันหันของมหาเธร์โมฮัมหมัด นะครับในความเคลื่อนไหวที่ฉุดประเทศที่เข้าสู่วิกฤต มหาเธร์ได้กล่าวว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากอันวาอิบราฮิมจนได้กลับมาเป็นผู้แทนผู้สมัครกลุ่มพันธมิตรที่ล่มสลายของการลาออกของเขาเองนะครับ มูห์ยิดดินนะครับจะเข้าสถาปนาสาบานตนนะครับที่พระราชวัง ระบุถ้อยแถลง มูห์ยิดดินวัย เจ็ดสิบสอง ปีเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของรัฐบาลของมหาเธร์โมฮัมหมัดก่อนหน้านั้นเคยเป็นรอง นายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของนาจิบราซักผู้พ่ายแพ้ให้กับมหาเธร์ในการเลือกตั้งทั่วประเทศในปี สองพันสิบแปด สมเด็จพระราชาธิบดีตั้งใจนะครับทรงตัดสินใจหลังจากที่เรียกหัวหน้าพรรคทุกพรรคและสมาชิกอิสระนะครับในรัฐบาลของรัฐสภาเข้าเฝ้า นะครับพระราชวัง แล้วก็ต่อมาสมเด็จพระราชาธิบดีทรงมีความเห็นว่า สมาชิกรัฐสภาที่น่าจะมีแรงสนับสนุนจากสมาชิกส่วนใหญ่ ของรัฐสภาคือ มูห์ยิดดินนะครับ แล้วก็สำนักราชวังระบุเช่นนั้น พระองค์ทรงรับสั่งว่าขบวนการแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีไม่อาจล่าช้าและนี่เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายนะครับ คือหลักง่ายๆเลยนะครับ พระราชาธิบดีนะครับที่ห้าของมาเลเซียเนี่ยทรงเรียกนะครับ เรียก พวกสสทั้งหลาย <coughs> เข้าไปว่าใครเหมาะที่สุดจะเป็นนายกรัฐมนตรีและท่านก็ให้กรอกเอกสารนะฮะพอกรอกเอกสารเสร็จเรียบร้อยทุกคนก็ได้รับการกรอกเอกสารได้พูดได้คุยแล้วก็กรอกเอกสารพอกรอกเอกสารเสร็จนะก็กลับออกไปท่านก็มาดูเอกสารว่าใครที่จะเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีที่สุดตอนแรกก็มีข่าวลือว่ามหาเธร์จะกลับมาอันวาอิบราฮิมก็จะได้กลับมามีเมียของอันวาที่มีข่าวนะครับว่าตกลงกันเรียบร้อยแล้วสุดท้าย พระมหากษัตริย์ทรงตั้ง คนที่สภา ที่มีการโหวตมากที่สุด นะครับอย่างไรก็ตามถามว่าจบหรือยังยังไม่จบหรอกครับนะครับอย่างไรก็ตามทำไมถึงบอกยังไม่จบถ้าเอกสารเป็นไปตามนั้นนะฮะทุกคนมีความเห็นตรงกันก็ มาเลเซียก็จะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าไม่เป็นตามนั้น นะครับสิ่งที่ตามมาคือการโหวตในสภาหรือการแต่งตั้งหลังจากนั้นมามันจะเกิดความระส่ำระสายเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ดี ข้อดีของ มูห์ยิดดินเนี่ยนะครับ ซึ่งเขา ขึ้นจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปซึ่งจะได้รับ การสาบานตนเนี่ย เขามีข้อดีคือเขาอยู่ทั้งรัฐบาลของมหาเธร์ แล้วก็เขาอยู่ในรัฐบาลของนาจิบราซัก เขาเป็นคนกลางที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเจรจากันได้ ถ้าย้อนหลังนะฮะท่านผู้ชมจำได้ว่าจุดอ่อนของนาจิบเนี่ย โดนเล่นหนักเลยเรื่องของ วัน เอ็ม ดี บี หรือ One Malaysia Development Berhad เนี่ยนะครับได้อ้างโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งปรากฏว่านักการเมืองไทยก็เอาไปอภิปรายเห็นไหมฮะตอนนี้คนกลางที่อยู่ทั้งพรรคมหาเทพรรคนาจิบมาก่อนก็กลับกลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นฟันธงก็เลยว่าไอ้โครงการนี้เดี๋ยวเงียบ นะครับแล้วก็เป็นเกมของมหาอำนาจซึ่งพระมหากษัตริย์ในมาเลเซียก็ทรงตัดสินใจนะครับใช้วิธีนี้นะครับในการแก้ปัญหา ซึ่งก็ท่านก็คงเชื่อว่าแก้ปัญหาได้ในระยะยาวอย่างไรก็ตามหลักของมาเลเซียเนี่ยมาเลเซียเมื่อก่อนเนี่ยเป็นของไทยมาก่อนนะเมื่อก่อนกลันตันกางกานูปาลิตเนี่ย ถูกตั้งขึ้นมานะฮะเป็น เมื่อก่อนนี้กลันตันกางกานูปาลิตแล้วก็เป็นรัฐมาลายูนะครับต่อมาอังกฤษนะครับ ได้ ให้เอกราช ก็เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นมาเลเซียนั่นหมายความว่าอังกฤษจะค่อนข้างจะตะวันตกก็จะค่อนข้างจะเข้ามามีอิทธิพลมากพอสมควร อย่างไรก็ตามมันเป็นการพลิกเกมนะที่ที่ผมว่าทหารเนี่ยน่าศึกษา นะครับแล้วก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ใช้วิธีง่ายๆไม่มีอะไรมากคือโหวตเอาคนไหนมากเอาได้คนนั้นไปนะครับก็ท่านก็ให้มาพบแล้วก็ตัดสินใจด้วยวิธีนี้นะครับซึ่งพระมหากษัตริย์คือพระราชาธิบดี ของมาเลเซียก็ได้รับการยกย่องอย่างมากในประเทศมาเลเซีย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน